ขอบคุณ
แชร์ไงวะแชร์ไงอะ แท็กทุกคนแล้วนะ
มื้อนี้ได้จักหมื่นเอ้ย
ขาตั้งอะนะ19,000
โว้
ออสการ์บอกว่าฉันอยากได้20,000มันเป็น record ของฉันว่ะ
ร้อยได้เบา
อยากได้ 19,000เอ้ยอยากได้20,000มันจะได้เป็น
ร้อยแหล่เบาหรอก
record ของฉัน
ไก่มาเคาะประตู
มิสทีนมาแล้วค่ะ เสียงเหมือนอันเนี้ย
ทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มิสทีนมาค่ะ
เอาเบอร์คอน
กินไป
เอาเบอร์คอนกันนะ
เอาเบอร์
คุยไป
เดี๋ยวเอาเบอร์ไหนดี
คอนเด้อ เอาเบอร์คอนค่ะเบอร์คอน
เอาผักก่อน
ชัย
ใส่ผัก
ได้เบา
BBQ
อันนี้หัวหอมไม่ย่างเหรอ
ยามดึก
จ้าธัญญาเขาอยากกิน onion ค่ะ
อันยอนยาว
grilled onion ค่ะ
onion onion
อ๋อนี่
onion นายน
ทำไมแชร์งี้แขกไม่ได้หรอ
ว่าง
นี่อยากของมึงจังได้ เรียกตาเรียกคิวอยู่
เปิดหรือยังนี่ไม่ชิวเลยพี่
เอ่อ ยุพเลศ
เปิดอยู่ข้างเดียว น้ำซุปใช่ไหม
จ้า
ออนนี่อ่ะ
อันนี้ต้มนะ
เยาวภา
อุ้ยอ๋อจอยลม
ออนนี่
อ๋อนี่สีสยาม
สัชนีนั่นครบพูนโค
จะโทรก่อน
ใครโทรมาอะโทรมาทำไมครับ
นี่กุ้งปลาหมึก
กูจะไลฟ์
มันไง
อย่ามายุ่ง
ไม่อยากรอครับ
ใครโทรมาไหมพี่นุ้ย
คุณนุ้ยโทรมาเหรอ
ไอ้ว่ามันลืมจะกึบจะกล้องกึบเลย
อีธัญญาเมาเปียเมาแห้ง
เมาล้างอันนั้นเมาที่หลังจาน
ของไพ่นี่
น้ำยาล้างจาน
เอาน้ำยาล้างจาน
ของไพ่นั่นของ
อันนี้ไง
เมาดิแล้วก็ว่าเมาดิ
ไพ่นี่ ของโนบอก
จอยจอยกินไหม
อันนี้เอามาให้หนูตั้งกล้องสันนะ
เอาตั้ง
โอ
หนูกิน้เอา
ยปุ่นนะโอ้ย
วอเตอร์
วอเตอร์
มาเด้อสุภูสุคนนะคะวันนี้ ทำไมอันนี้เหมือนมันน้อยๆ
เราซื้อขาตั้งกล้องแต่เราไม่ทิ้งไว้ที่ร้านเลยเนาะ
เอาเราไปตั้งไว้ที่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้นะ
เนี่ยค่ะทุกคน
ของพี่ลูกสาวพี่ก็เอาไปแล้ว
ยึดไปแล้วเนาะ
ทุกคน
พี่แล้วหนูมันเป็น shower ใช่ไหมพี่มันต้องทำความสะอาดใช่ไหมหนูบอกว่าผัวว่าเอาอะไรยาวๆมาให้กูหน่อยหนูจะวางไว้บนสปันอะไรเขาเรียกว่าฟองน้ำน่ะแล้วหนูก็จะเอาล้วงเข้าไปอะนะพี่ช้อนไม้อะไรก็ได้มันเอาไม้เซลฟี่หนูมาให้อะพี่มันก็ดึงสียาวเข้ายาวออกผัวว่าฉัน
คน
มึง
จอยสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ Hi
จอยทำไมมึงสวยสวย
คุณบ้านเสียเหรอ
ดูตาหมูด้วยไปเข้าห้องน้ำแล้วจ้าดูตาหมูด้วยต้องตาหูเลย
เป็นทาลิปมาแล้วค่ะ
เราก็มีกันไก่เนาะพี่นะ
อยากอายบ่อยากอายบ่
นี่นะคะเมน
บ่
ว่าอายดอก
ู อาหารเช้าวังอี
อายเหรอ
อายเห
กรอบ
ไม่
รอไม่
นะคะ
อายหรอก
อายหรอก
เอาจอยกูให้มึงไลฟ์วันนี้
ผู้ชายสี่ค่ะคุณ
อ่ะ
ผู้ชายสี่ค่ะคุณ
สวัสดีค่ะอุ้ย สวยปะวะ
เอาตั้งตรง
สัญญาใช้แอปอะไรไหม
ไม่
หน้าคือเหลืองเหมือนเป็นดีซ่านมาก
ไฟพี่เก๋อะสวยมากตรงนี้
เอา อันนั้นอะ
อันนี้ยาก
นึกว่าจะหยิบให้แล้ว
อะไรมันสะเทือนขึ้นมา
ไอ้
ไอจอยไม่ใช่หนูจะเอาน้ำจิ้ม
อะไรอ่ะ
ไอจอย
อ๋อน้ำจิ้มนะคะ
หยิบแล้วหนูคิดว่ามันจะหยิบให้หนู
ไม่ของหนูไม่ใส่นะพี่แต่มันเผ็ดอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนทำไม
ไม่พี่ใส่พริกเพิ่มไปด้วย
สัญญามันเปลี่ยนไป
ของหนูด้วยเหรอ
ไม่ของพี่คนเดียวแต่ถ้าเธอว่าเผ็ดแสดงว่ามันต้องเผ็ด
เดี๋ยวอีกบ่โดนก็สิแบบว่า
หรือว่าหนูไม่ค่อยกินเผ็ดมากแล้วช่วงหลังเนี่ย
ออมยืมโทรศัพท์เค
อุ้ยเราไม่ได้กินยาเลยอ่ะน่าจะกินยา
จะโทรหาพี่นุ้ย
ถ้าจะกินยาอดกินข้าว
มาเด้อสุขุสุคนมากินกระทะเด้อจ้าเอ้ยมากินกระทะมากินหมูกระทะเด้อ
นุยพี่เดอะซัน
ไฮ
ไฮ
ขอเนื้อใส่ในนี้หน่อย
ขอเนื้อค่ะเนื้ออะไรคะ
เนื้ออะไรก็ได้ใส่ไปให้น้ำมันนัวหน่อยอะใส่ไป
เนื้อเอียงก็ได้ ให้น้ำมันนัว
ใช่
ต้มกุ้งต้มหมูต้มม้าก็ว่าไปเนาะ
ลูกชิ้นก็มีนะ
แต่ว่ามันยังไม่ละลายอ่ะ
ลูกชิ้นมันยังบนละลาย
เนี่ยสู้อีกินกุ้งทั้งดิบนี่เดี๋ยวกูกินทั้งดิบแล้วเนี่ย
อยากเหงือกบวมกินกุ้งดิบนะจ๊ะ
ว่าแล้วก็เนี่ย
เดี๋ยวบวมไม่ว่าเป็นแผลในปากไปจ้าใครจะเอาอันนี้พี่หญิงขอแจ่วของพี่หน่อยนี่ช้อน
จิ้มกับอันเนี้ย จิ้มกับแจ่วในกุ้งอ่ะไอ้ยกุ้งสดอ่ะ
เอาด้วย
จอย
จ้ะ
เอากุ้งสดจิ้มกับแจ่ว
ได้ค่ะ
เหมือนจะ นัว
ทัน
เอาขออันนั้นด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหนล่ะ
อืม
อ๋อ I'm so sorry
ธัญญาตอนนี้เอาน้ำจิ้มพันท้ายไป
ไลฟ์
ตั้งให้เป็นโสดอยู่นะ
แม่ก็ยังว่าโหลดบ่ได้สู่
ขอบคุณค่ะ
เครื่องหนูไลฟ์
แล้วก็เหยาะลงไปเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
นี่ธัญญาเอง
กุ้งโดด
ทันเอง
น้ำจิ้มพันท้ายนะคะ
กินเลย
กินแล้วจะมีความแข็งแรงเป็นนักรบ
หิว หิวกุ้งดิบกุ้งได้ออกมาเลย
บักนาว
Thank you Thank you for the love
เวลาเรากิน หมูกระทะใช่ไหมเราก็จะไม่รอให้สุกเราคิดว่าเรากินก้อย กินลาบดิบ
การกินหมูกระทะนั่ง
จุจุ
เพราะเราหิวค่ะ
บ่ได้เด้อจ้ะ
อีหยังสุกบ่สุกก็กินแล้ว เนาะเอ้ยเนาะเรากินทุกอย่างให้เป็นมีเดียมแรเด้อพี่น้อง
เฮ้ย ถ้า FC
ใส่กระเทียมลงไป
ร้องขอให้จอยมาไลฟ์เป็นเพื่อนทำไงวันนี้
สวัสดีหนึ่งคนนะคะอ้าวเล่นหาย
มึงก็โทรหาไลฟ์นั่นไงเรียกมันมาไลฟ์ตอนเวลา
เราแชร์ไปที่ Facebook ก็แท็กทุกคนเลยเอา
เออ
ใช่
โอ้ยคัน
ผู้ใดเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ
ทำไมไม่ยกขึ้นอ่ะมันสูง
พี่นุ้ยบอกว่ามือไปโดนบ่มียัง
มันจะปีนทำไมอะโกน
มือไปโดนมันไม่ยังบ่ โอ้ยอย่าว่าทันยาเนาะ
ปากดีไม่เคยบอกเลยนะ
โอ้ยเหลือโตนเอาอย่างมันตกเก้าอี้เนี่ยนะเห็นเก้าอี้มันหมุนเนี่ยนะ
ปากจะปาก
ไอออนยังไม่รู้เรื่อง
เป็นยังจอย
อืออืออือ
แซ่บ แซ่บไหมเอ้ย
มือไปโดนไม่มีอะไรขอโทษที
อ๋อนึกว่าคิดถึง
ไม่
ปัง
คิดถึงอยู่แล้วแหละพี่นุ้ยอ่ะ
อันนี้ธัญญาไลฟ์ของอะไร
ของ YouTube
นอ
นี่อยู่ใน YouTube นะ
เหรอว้าย
แล้วก็ไป
YouTube
ของใครไม่รู้ขโมยกินเรา
ที่
เขาเป็นยูทูบเบอร์บ่
นี่นะอุ้ยพี่เก๋หนูขอโทษพี่นมพี่ขยับมา
เป็นยูทูบเบอร์บ่พี่น้อง
ที่ใหญ่เลย
ตายแล้ว
แล้วมันก็ไปอยู่ที่ Facebook ด้วย
มือนี้ก็สิเป็นดาราหนึ่งคน
อันนี้เราน่าจะแบ่งสองอันเนาะ
ธัญญานี่มันเก่งหลายอย่างเนาะ
พ่อจะคนอื่นจะไม่กิน
มันทำผือเหล่าวะแล้วใน YouTube เลยไปเชื่อมโยงกับ
นี่ค่ะตุ้ยมีพี่เก๋พี่เก๋
เอาโทรศัพท์มึงมา โทรศัพท์มึงมากูจะแชร์ กูแชร์ไปหน้าเพจมึง
จอยถ้าจอยทำจอยก็ดังเลย
เหรอ ดังเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่
โครม
เนาะ
เพราะว่าตอนนั่งทำต้องเคาะกระมังถังหม้อด้วยไหม
มึงไม่ต้องตัดต่ออะไรเลย
พี่เมื่อกี้หนูบอกว่าอันนี้มีไง
ลงคลิปสดๆนั่นแหละตัดแล้วก็ลงไปเลย
เหรอ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
มิสทีมมาแล้วค่ะ
ทัน
เอาไปทั้งคุณเอา
อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ เอาพี่หญิง
จะได้ถึงกัน
อ๋อทันว่าทันแชร์ไปแล้วนี่
ทันแชร์ไงแชร์ไม่ทันเพื่อนอ่ะ
ได้ไหม
ก็จะต้องจี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมเผ็ดอ่ะ
จี้ไป
น้ำจิ้มนี้เผ็ดเนาะน้ำจิ้มไหนเผ็ด
น้ำจิ้มเจียวเผ็ดอะ
ที่ ใช่
นะ แต่กุ้งนี้คือปูริเย่มากแม่ นะกุ้งนี้คือดีเห็นบ่ ว้า ผู้ใดว่าแซ่บว่าแซ่บ
แชร์ไปหน้าเพจแล้วเผื่อแฟนคลับจอยจะไปดูเรา
กินวุ้นเส้นไปคำเดียวท้องป่
ขอไอ้ที่จับซุปหน่อย
อืม
โอเค
อืม
วันนั้นเห็นจอยเห็นมีคนนึงเขาโพสต์ขายที่
อร่อย
แม่พิมพ์ที่ทำดอกจอก ที่ทำขนมอ่ะ
อืม เนาะ
ที่ว่าจะสั่งที่สั่งไม่ทัน
พี่อะสั่งได้แต่หนูอะต้องซื้อกินเขาเท่านั้นพี่ นอกจากไม่ได้ทำกิน
ซุกแล้ว
เหมือนเนาะ
อืม
มันน่าก็ลอย
ที่บ้านกูซุกแค่นี้อะซุกแล้ว กูบอกแล้ว
No.
อุ๊ย
ใส่ผักให้อีกนะคะ
เผื่อจะทำขายบ้าง บ้างๆนะ
อ่า
เนี่ยพี่แอนอ่ะพี่แอนที่ว่าจะสับซุปให้นะ
ไม่คน อืม
แกทำขายจนเขามีฐานลูกค้าด้วยแหละ
อืม
เขามีเพื่อนเยอะเขารู้จักคนเยอะ
เห็นมีอยู่คนนึงว่า
เอาธัญญา
แล้วเขา
ทำขาย
จะย่าง
มีโอกาสไหนเขา
แต่ไม่มีเวลา
ผักใส่
สักด้วยนะพี่นะแบบ
คุยกับคนนู้นคนนี้เนาะ
อืม
อืม
เราอะทำขายกันเองเหรอพี่พี่เก๋เอาไหม สั่ง pre-order ไหมพี่เดี๋ยวหนูจะทำนะพี่
เฮ้ยพี่เอาหน่อยเถอะ
บังคับซื้อเหรอ
พี่ เอาแน่
ก่อนแล้วนะเนี่ย
ช่วยอุดหนุนหน่อยเธอะ
ซอยน่องไม่เอ้ยมาเสียบอ่ะ อะไรเนี่ย เอาตอนนี้นะเครียดเรื่องกุ้งจ่อมมากเลยอ่ะมันไปจมไปหายอยู่ใส่วะกุ้งจ่อมเฮาน่ะ บุรุษไปรษณีย์เอาไปสัตว์เลี้ยงของคุณได้ตายห่าลงแล้วมันบ่แม่นตายเด้อมันเป็นกุ้งจ่อมเด้อสู่ สัตว์เลี้ยงของท่านได้จมน้ำตายไปแล้วตายอุ้งกูปักแดก อืม อืม ไป ไว้นะ ปีไปเลย
พี่นุ้ยอ่ะทำน้ำจิ้มอันเนี้ยแซ่บแซ่บ
อืม
ขอทักพี่หน่อยนะคะ
พี่นุ้ยทำอะไรก็แซ่บเนาะ
เอาไหน
อร่อย
ชอบกินมาก
พี่นุ้ยเหรอ
อืม
อร่อยอร่อย
ไม่เคยได้ชิมฝีมือพี่นุ้ยเลยอ่ะ
นางทำอร่อย วันนั้นทางทำอันเนี้ยอร่อยอร่อย
ทำน้ำจิ้มใหม่หมูกระทะเหรอท่านเนี่ย
อีไทยอ่ะชอบกินน้ำจิ้ม เมี่ยงนางน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยนางทำ
อืม
อืม
อร่อยเสร็จแล้ววันนั้นอะทำน้ำจิ้มเมี่ยงแบบอย่างเผ็ดเลยนะ
เอาพี่นะ
เผ็ดมากนี่กินยังร้องไห้เลย
เออ
เอามาบอกเอาไปฝากไอ้ไทยไอ้ไทยนั่งกินเอามาใส่ซุปอย่างเงี้ยแล้วก็ซดน้ำซุปเอต้มไก่พี่น่ะ
อืม
โคตร
กูสั่งเลยนี่กิน
ผู้ใดมากดอ่อย
แต่ยังว่ากูบ่ซื้อกูบ่ซื้อไปได้แก่มาอีหลีว่า
ปิดก่อนด้วยเสียงมิดทินเนี่ย บ่ว่างเหรอ ปิดก่อนนะ เสียงซูซ่าซูซ่ามากค่ะทุกคน บาย
คนดูตั้ง1,000 ล้านคน
มันมีคนเบิงกูเลยแมงเลยเสียดายค่ะเมคอัพจังเสียหน่อย มาเบิงให้เป็นเกียรติเครื่องสำอางรองพื้น3 เส้นของเขาเนี่ย
ไลฟ์เพื่อมึงสิ
อืม
มึงเพื่อนเยอะกูไม่มีเพื่อนเลยเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนไปไลฟ์ใน
ยังไม่มีใครดูเลย
เอามานี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปไลฟ์ในFacebook
อืม แล้วเนี่ย
อืมอร่อย
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตกน้ำ
เอาแค่นี้ค่ะ
อืม มึงมีคน